ทำไมชายคนนี้ถึงถูกยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างเกม Chris Sawyer เป็นเด็กชอบคอมที่ชอบไปเขียนโค้ดเล่นๆที่ร้านแถวบ้าน สุดท้ายตอนอายุได้ 32 ปีก็สร้างเกมในตำนาน Roller Coaster Tycoon ขึ้นมา ซึ่งเป็นเกมที่เปิดให้เราสามารถสร้างสวนสนุกของตัวเองได้อย่างอิสระ แล้วทำไม Chris Sawyer ถึงถูกยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างเกม อย่างแรกเกม Roller Coaster Tycoon ถูกเขียนด้วยภาษา Assembly ซึ่งเป็นภาษาที่เขียนและอ่านโคตรยาก เวลาเขียนยาวกว่าภาษา C เกือบ 2 เท่าในคำสั่งเดียวกัน แต่ก็มีข้อดีตรงที่สามารถสั่งคอมพิวเตอร์ได้อย่างอิสระทำให้สามารถสร้างเกมที่มี performance ขั้นเทพ และสามารถเล่นในคอมได้เกือบทุกเครื่อง ซึ่งถึงแม้เกมนี้จะถูกเขียนด้วยภาษา Assembly แต่ระบบแม่งก็โคตรซับซ้อน ผู้เล่นสามารถสร้างสวนสนุกได้อย่างอิสระ โดยที่มี NPC หลักร้อยตัวเดินไปมาในสวนสนุก โดยที่ไม่มีอาการ lag หรือบั๊กเลยทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ซับซ้อนที่สุดในปี 1999 ซึ่ง Chris Sawyer สร้างทั้งหมดนี้ด้วยตัวคนเดียว เพื่อเห็นภาพนี่คือเกมที่สร้างโดยโปรแกรมเมอร์หลายคน ส่วนนี่คือเกมที่ Chris Sawyer สร้างด้วยตัวคนเดียว และนี่คือเหตุผลที่